หากคุณประสบปัญหาการวาดดาวที่มันเพี้ยน มันพัง มันเน่านะครับ วันนี้ผมมีวิธีมาสอนนะครับ เราจะไม่ทำกันแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ เพียง สอง ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกให้มาสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนบน artboard ของเรานะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ Effect นะครับ เรามาที่ Distort and Transform เลือก Pucker and Bloat นะครับ แล้วก็ปรับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้ดาว โดยที่เราไม่ต้องมานั่งวาดเองนะครับ ก็ง่ายมากๆ แค่วิสองวิเอง แถมอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากวาดดอกไม้นะครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆ ไอ้ดาวเน่าๆนี้ผมลบไปเลยแล้วกัน ผมขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูก่อนนะครับ ทีนี้เรามาใช้วิธีเดิมนะครับ มาที่ Effect ครับ มาที่ Distort and Transform มาที่ Pucker and Bloat นะครับ แล้วเราเลื่อนมาทาง Bloat นี่ แค่นี้เราก็ได้ดอกไม้ไว้ใช้งานแล้วนะครับ เติมตรงกลางเข้าไปหน่อย เป็นเกสร ก็เป็นดอกไม้น่ารักน่ารักนะครับ ให้เราไว้ใช้งาน Copy ได้ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เราไม่ต้องวาดใหม่ให้เสียเวลา แล้วก็เราได้รูปภาพที่มันได้มาตรฐานด้วย Symmetry กันด้วย ไม่เบี้ยว ไม่พัง ไม่เน่านะครับ ก็วันนี้ Tutorial สั้นๆนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ DIY DesignSkill ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ